ตั้งแต่กินมารู้สึกว่าอาการไม่ค่อยเวียนหัวบ้านไม่หมุน
ตอนเป็นใหม่ๆพูดไม่ได้แบบนี้นะ
ค่ะ
ติดติดขัดขัดตอนนี้มันดีขึ้นเยอะแล้ว
ก็คือจากเมื่อก่อนที่พูดแบบติดติดขัดขัดแบบพูดไม่ค่อยเข้าใจ
ถ้าพูดคือต้องแปลถ้าเขาพูดคือพี่จะต้องคอยแปลขนาดเขาพูดแม่เขาพี่ยังต้องคอยแปล
ค่ะ หลังจากทาน KO แค่แผงเดียว สามารถพูดชัดเลย แล้วก็การใช้ชีวิตได้ดีขึ้นมากๆเลยเนาะ
การเวียนหัวนี่ไม่ค่อยมีเท้านี่ก็ไม่ค่อยชา
ร่างกายก็ไม่อ่อนเพลียไม่หน้ามืดไม่วูบ
ว่าไม่ค่อยเวียนหัวไม่ค่อยปวดหัวเหมือนแต่ก่อนค่าความดันเนี่ยก็เป็นปกติ
กินมารู้สึกว่าไม่ค่อยมีอาการปวดหัว
ผลิตภัณฑ์นี้มันช่วยเหลือได้จริงๆค่ะ
ถ้าให้5ดาวพี่ก็ให้5ดาวค่ะ
อาการดังกล่าวเนี่ยมันแทบจะหมดเลย
เขาก็ไม่เวียนหัวไม่บ้านหมุนไม่อะไรละ
แค่หนึ่งกล่องนะครับ
ก็บอกว่าโอ้คุณยายความดันคุณยายไม่มีแล้วนี่
เห็นเลยครับ
ค่ะ จากอาการเวียนหัวมึนหัวก็คือดีขึ้นมากเลย
ครับ
หายดีจริงๆครับผมลองทานดูนะครับ
ก็เลยลองมาทานแล้วมันก็เห็นผลจริงๆค่ะ
วันนี้นะคะชมพู่ก็ได้มีโอกาสมาพบกับลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ KO ไปแล้วรู้สึกประทับใจยังไง แล้วก็ก่อนทานท่านมีอาการยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมประสบการณ์ดีๆจากท่านได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตื่นเช้ามาจะมีอาการมึนงงนะครับแล้วเจอแสงแดดเนี่ยตาจะพร่าเป็นประมาณเกือบครึ่งวันแล้วถึงจะดีขึ้นนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไปหรือเปล่าหรือว่าเราดื่มแอลกอฮอล์มากไปหรือเปล่าแม้กระทั่งผมผูกเชือกรองเท้าเวลาเชือกรองเท้าหลุดเนี่ยก็ตาจะพร่าๆเลยนะครับแล้วก็อ่อนเพลียเราก็นึกว่าโอเคเรานอนน้อยเนอะแต่วันหนึ่งที่เราจากนอนเต็มที่แล้วไปออกกำลังกายก็ยังมีอาการอย่างนี้อยู่ครับเคยตัดสินใจดูตามใน Google หรือ YouTube อะครับว่าตัวไหนมีอาหารเสริมบ้างนะครับปรากฏว่าก็ทานมาหลายตัวประมาณ 2-3 ตัวมันก็ไม่ตอบโจทย์นะครับจนกระทั่งมาเจอตัวนี้นะครับก็เลยลองทานดูปรากฏว่าทานได้ประมาณแค่หนึ่งกล่องนะครับรู้สึกว่าอาการดังกล่าวเนี่ยมันแทบจะหมดเลยแต่ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมมีอยู่ประมาณสัก 10% ได้ครับ
ก็คือว่า 90% นี่คือเห็นผลชัดเจน
เห็นเลยครับ
ค่ะจากอาการเวียนหัวมึนหัวก็คือดีขึ้นมากเลย
ครับ
หลังจากทาน KO ไปแล้วก็คือใช้ชีวิตได้ปกติได้นอนช่วงระยะเวลา 3-4 ทุ่มเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
สบายเลยครับแล้วก็ตื่นมา fresh เลยครับ6 โมงกว่า fresh เลย
ก็คือร่างกายกระปี้กระเป๋า
โอ้ตอนนี้ไปตักบาตรทุกวันเลยครับสบายเลยจะจริงเรื่องจริงเลยครับ
ค่ะดีมากๆเลยนะคะที่อยู่รามคำแหงนะคะลูกค้าท่านนี้นะคะมีอาการเป็นเส้นเลือดในสมองตีบนะคะได้ทานผลิตภัณฑ์ของเราแล้วรู้สึกว่ามีอาการที่ดีขึ้นเดี๋ยวเรามารับฟังประสบการณ์จากลูกค้าท่านนี้ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนั้นเขาประสบอุบัติเหตุอะแล้วทีนี้ก็แบบแขนให้ปลาร้าเตะสมองตีบมันเป็นหลายอย่างเลยเขาเป็นความดันเป็นกันเป็นชักเป็นอะไรหลายอย่างอะเดินไม่ได้อยู่ประมาณสักเดือนกว่า
ค่ะ
แล้วก็มาเจอตัวนี้แหละเขา search ดูใน Google search ดูในอินเทอร์เน็ตอะ เขาก็ว่าจะลองกินดูก็เลยสั่งมาเขากินก็ประมาณแผงอ่ะเขาว่าเห็นผลของเขาอ่ะเขาเดินปกติเขาเดินแต่แบบมันก็ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ
อันทีนี้ก็ตอนเนี้ยคือแบบเขาเดินอะไรก็คือดีขึ้นกว่าเดิมแต่คือการพูดของเขาคือเขาแบบลิ้นมันจะแข็งแข็งหน่อยเพราะเขาเป็
อาจจะช้ากว่า
นลมชักอะไรของเขาด้วยตอนเป็น
ช้ากว่านี้ครับ
ใหม่ๆพูด
ช้ากว่านี้
ใช่ครับ
ไม่ได้แบบนี้นะยังติดติดขัดขัด
ค่ะ หลังจากทาน KO แค่แผงเดียว
ครับอย่างเดียว
สามารถพูดชัดเลยแล้วก็การใช้ชีวิตได้ดีขึ้นมากๆเลยเนาะ
ดีขึ้นครับดีขึ้นมากเลย
ตื่นมาเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่เวียนหัวไม่บ้านหมุนไม่อะไรละ
หายหมดหายหมดหายหมดเลยครับ หายหมดเลยจริงๆ
ไม่เวียนหัวแล้ว
ใช่ครับยาเคโอดีมากเลยครับลองทานดูนะครับหายดีจริงๆครับผมลองทานดูนะครับลองทานดูนะครับจะหายดีมากๆเลยดียาดีมากเลยครับยาเคโอนะครับดีมากเลยครับ
กรุงเทพมหานครก็ได้มีโอกาสนะคะมาหาคุณยายท่านหนึ่งนะคะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ KO แล้วรู้สึกประทับใจแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณยายท่านนี้ก่อนว่าท่านมีอาการยังไงนะคะ
ปวดหัวแล้วก็เวียนหัวแล้วก็กินไม่ค่อยจะได้นอนก็ไม่ค่อยจะหลับความดันขึ้น180คุณยายก็ตกใจเพราะว่า ไม่เคยว่าตัวเองจะเป็นความดันค่ะ
ความดันสูงใช่ไหมคะ
ค่ะความดันสูงค่ะ
ค่ะ ค่ะว่าคุณยายเห็นโฆษณานะคะ
โฆษณาใน YouTube ค่ะ
ว่าเขากินดี
ค่ะ
ใช่ไหมคะมีหลายๆคนมาบอกว่ากินดีเราก็เลยอยากลองทานดูบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอกินไปได้สักอาทิตย์กว่าๆนี้ค่ะรู้สึกว่า จะนอนหลับแล้วก็ไม่ค่อยจะเวียนหัวเท่าไหร่
แค่อาทิตย์เดียวนี้รู้สึกว่า
ก็ ค่ะก็กลับไปหา
ดีใช่ไหมคะอันนี้ก็คือประสบการณ์จากลูกค้าผู้ใช้จริงนะคะทานเพียงแค่อาทิตย์เดียว
ค่ะ อาทิตย์เดียวค่ะอาทิตย์เดียวค่ะ
โอ้รู้สึกว่าอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบก็คือดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะและตอนนี้ก็เกือบจะปกติแล้วค่ะเพราะว่าทานอยู่ทุกวันค่ะพูดจากใจจริงอยากจะบอกให้เพื่อนๆที่อายุมากแล้วเหมือนคุณยายจะได้รู้ว่าผลิตภัณฑ์นี้มันช่วยเหลือได้จริงๆค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ประสบการณ์เมื่อกี้เป็นผู้ใช้จริงทั่วประเทศไม่มีการว่าจ้างแต่อย่างใดค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาอาการวิงเวียนศีรษะบ้านหมุนวูบบ่อยมึนงงแขนขาอ่อนแรงมือเท้าชาไขมันในเลือดสูงไมเกรนเป็นเรื้อรังมาหลายปีรักษามาหลายๆที่ไม่ดีขึ้นลองเปิดใจเลือกผลิตภัณฑ์ KO ไปดูแลคุณสิคะ สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้สนใจผลิตภัณฑ์ KO วันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้สำหรับทุกท่านที่โทรเข้ามาตอนนี้หากใครที่มีปัญหาแล้วนะคะอย่าปล่อยไว้ให้สายเกินแก้ให้ผลิตภัณฑ์ KO ไปดูแลคุณค่ะ สำหรับวันนี้ผลิตภัณฑ์ KO และดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ